กอง นั่ง
ว่าวันนี้จะเลอะเทอะไหมครับ และแน่นอนแหละครับ ตบมือให้กับครูนี่คิดว่าเราจะรอดไหมครับ
แน่นอนค่ะ
ไปเลยครับ เอ๊ะจัดเต็มนะฮะจัดเต็มเต็มหน้า
คิดว่าจะเต็มหน้าไหมครับ ฮะ <laughs> คิดว่าจะรอดไหมครับเนี่ย
รอดค่ะ
<laughs> ไปเลยครับ มาเลย คนนี้ขอเยอะๆหน่อยครับ มาเลยครับคุณผมเอาเลยครับ เต็มเต็มเลยครับ เต็มเต็ม
ทำไมเราโดนเยอะจังเลย กันแดดกันแดด หลับตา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  หลับตาหลับตา
ผู้ระหงจัดแถว ผู้ระหงจัดแถว เละเทะนะครับ เละเทะนะครับ โอเคไหมครับเนี่ย จะเดินทางไกลหรือยังครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดเส้นชัยนะครับ สู้ๆ สู้ๆนะคะ สู้ไหมคะ สู้ไหมคะ สู้นะคะโอเคไปเลยนะคะ อ๋อวันนี้อ๋อ